มาถ้าถ้าคือผีมายามไปมาเอ้ยอยากเต้นดอง อยู่ดีๆก็อยากฮ้องเป็นเสียงมาให้เพิ่นฟังน้องละคนเอ้ยโอ้ยนาโอ้ยนอ นา ตัวแรงตัวแรงตัวแรง ตัวแรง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  เลงเลงเลงขอบคุณค่ะเลงเลงเลง เลงเลงเลงตัวแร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 ง เฮ้ย เอาอีกอาจารย์
เอานะ เอาละ
จะแม่นเบรกเนาะพี่น้องจ๋า หนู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  หนูคือแก้วนามาอยู่กลางป่าเดือคาดอน โอ้ยพ่อใหญ่โอ้โหตะเตยแล้วของใส่นี่แม่ ไปนั่ง แต่ง อันนี้เจ้าของมันจะเข้าก่อน หนูคือแก้วนามาอยู่กลางป่าเดือคาดอนกระท้องเป็นคนมาอยู่มาแต่ยังน้อยให้มาเห็นตัวข่อยพักกระแซ่มากันว่าว่ากันที่นามามาแล้วตั้งแต่โดน ตื่นเช้าขึ้นมาแกไม่เรื่องสิมาซอพอซอแม่ฝ้าวบอกฝ้าวเตยพี่น้องไปก็เด้อพ่อแม่แม่จ้า
เออ
พ่อ แกไม่เรื่องสิมาสู้ฟัง
เรื่องอย่างล่ะลูกล่ะ
หุยเมื่อวานเมื่อก่อนนี่แก้วน่ะเก็บว่าวหมาตัวไหนไม่รู้ จ้างว่าหมาตัวไหนมาเห็นว่าวตกลูกขางเถียงหน้าเขานี่ล่ะแก้วไปเลยนะโมแกอยากได้มันดีเลยมาจ้าแม่จ้า งามงาม
ไปแล้ว
เดี๋ยวไม่มาก็ได้
ไปเอาไม่ลาไปไปเอามาเบิ่งกันน่ะ
<laughs> พอเห็นมา
อ่าตัวมันแย่แล้ว
เป็นตัวยางน้ำกลนมัน
หมาพอหมาแม่มันจะได้ก็สมามาพม่าปั่นผูกกันสิ แม่ลูกที่ห้าในละมาหมา จ้าก็หาตัวไหนพันบาทเอาเอามาถิ่มพันบาท
ว่า จะมาสูบซ่าอีก
ยูหู ยูหู
มาแล้วจ้า
ไปไหน
ไม่ยังเท้า
โอ้ย มันเฮี้ยนจะว่าเนี่ย
เออเฮียนคนนี่ล่ะ
เอา วาวผักเป็นท้องตัวเนี่ย
พวกเป็นไหนเดี๋ยวนี้
ลูกสาวเจ้าว่าหัน
แม่น
มันได้วาวมันจะใส่
เอา เขียนไหนยูทูบดูสัก
ของพระเป็นท้องมันสิข้อขาดที่เขาไปเอื้อนเพื่อนก่อน
ไม่จะเอาว่าพระก็จะหึง
จะของ
เออเออ
พระเป็นท้อง
โอ้ย
ปาด
ว่าว่าพระปิ่น
ออกมาแบบนี้เหลี่ยมยามยามกลัวมันโบสถ์ซื้อไหม
ก็ว่าใครจะเบอร์
พระองค์
เออ
มาของพระองค์ก็หันพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย
แก้วแก้วมาแต่งงานมาจ้า
แล้วมันมาห้องนี้หรือเบอร์
แม่นพระเจ้าค่ะ
ป้าโทษ เนี่ยผู้สาวพ่อ โอ้ย
เฮ้ยนี่
ผู้สาวมากครับ
นี่แรงดีแท้ แดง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 เอาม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 าหมูแดงหมูแดงหมูแดง มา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 หมูแดงเดี๋ยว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 
ผู้สาว
ผู้ใดเอิญว่า
ผู้สาว
อาจารย์
ว้าย โอ้ย ซอยซอยไปเลย ขึ้นมาได้แล้ว
อุ้ยมือเจ้าแลนมือเจ้าแลนเห็นหยัง
ว้ายนี่มันคนหรือมันมามากันวะฮะ
คนจ้า
คนยังได้มาคือมาแท้
โอ้ยผู้งามกันเนาะมาหาว่าหนาขึ้นมา
ตอดปวดปะเนี่ย
ก็ตอดดอกฉีดยาแล้ว
โอ้นี่พ่อ ที่เขาซาที่เขาบอกที่เขาลือนะ
งาม
ว่านั่งหน้ามานี่แล้วว้า
เว้ย
คือว่าจังสัน โอ้ย
คือออกจากสัตว์
บ้านบ้านบ้านเมืองเขากระซ่าบ้านอีนี่ละงามกระโมน่ะ
โอ้
ข้ามกระนามา
เออ
สามข้ามกระนามา ให้มานามาแบบนี้เด้อ
เออ
มียังไงที่บังมา
โอ้ย
อีหลาที่บังกันล่ะ
โอ้ย ดีเลยนะ เอาอะไรนั่งหน้ามาเอ้ย
จ้า
เพื่อนเบาเข้ามาเดี๋ยวนี้
อุ้ยอันนี้มันเป็นวาวแก้วแก้วเป็นคนเก็บได้มันก็ต้องเป็นของแก้วตัวถ้าเป็นหมายมีคนตัวเดียววาวแก้วนะบ้าโอ้ย
โอ้ย ฟังไปดี
ผู้ใดล่ะ
เขาเองนี่ล่ะ
ฮะ
คือพระโอรสปิ่นทอง
ป้ามันเป็นทอง
เออ
ขึ้นมาแน่ ไปขี่เส้นหน้าแก้วจักบาทแน่
โอ้ย
เอาเกี่ยวเลย
ป้าแล้วเป็นทองประมาณชักว้าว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 พี่คะ
โอ้ย
เรียบร้อย
หลานมาพี่หลานเล่นมาโอ้ย ป้าแล้วพี่ทองประมาณแลนว้าวเลยพี่คะ
เออ
ทำไมบางคนพี่คะที่เล่นจี
เอา เอาไว้ยังตั้มเนี่ย เอาไว้
และในตอนนี้
ตอนไหนบ้าง
ตอนนี้อะไรยังสองแต่ในตอนนี้ และในหัวใจแก้วหูละว่าเพิ่นเป็นไผแต่ว่าในหัวใจสิคิดหาเด้อทั้งแก่งแก้วสิลองเด้อเสแสง ทั้งหัวแข็งบ่ยอมบ่
ไอ้ติ๊กจอกหลอกอะไรเนาะ
ต้องรับปากสักกันเด้อ
แล้วปากยังอีก
ต้องรับปากสักก้อนกับคำแก้วนี่เว้าสิเอาให้ดอกส่งคืน
โอ้ย
บ่ตกลงสิทิมว่างดอกใส่เพื่อนเยี่ยมยัง
โอ้ยเดี๋ยว โอ้ย จะมาสั่งมาสอนลูกเจ้าของเดี๋ยวฮะ
บ่เสียลงบ่เป็นหยังอย่ายังใจอีนางแก่
โอ้ย ส่งมาเลยละแก้ว
บ่ให้คำมาสัญญากับแก้วก่อนรับปากกับแก้วก่อนได้บ่ล่ะ
ได้ ภาษาละปากซื่อๆคำมั่นสัญญาซื่อๆตกลงอยากได้หยังบอกมาเลย
แก้วอยากจะให้พ่อรอดดีให้แก้วไปเป็นพระมเหสีในเรื่องในเมืองได้บอกแก้ว
เอา สามห้าสิบดี
อ่า
ไม่ใช่มาสั่งมาสอนลูกเจ้าของได้นี่ฮะ
มาสอนแก้ว
ฮะ ปาโท อีแก้ว
จ้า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 
ว่าอย่ามาเบิ่งหนังหนาเจ้าของ
อะไรอะไรไหนอ่ะ
หูปาก
อย่าแล้ว
ช่วง
โอ้
ฮะ
นอนอิ่มแล้ว
ว่าแบบนี้มึงไม่อยากข้อขาดบอกฮะแก้วฮะ
โอ้ย จะเล่ามึงที่ละพระองค์ แล้วว่าข้ออีแก้วขาด กับว่าพระองค์ขาดอันไหนมันสิขาดก่อนกันสิถึงมันนั่ง
โอ้ยเอาแม่พระองค์
ฮะ
ย่องเอา
มันย่องสบ
มันมากย่อง
โอ้ยย่องยังไงล่ะ
เฮ้ยมีหอดผู้บ่าวฝรั่งมาเบิ่ง
นี่ อีนั่งนะมา
จ้า
โอ้ย
ฝนลุกเบิด
สาวงามงามสาวคนงาม
เยอะเลยจ้า
คนงามบ่
เออ
อีหลาคนงามโอ้
จ้า
ฟังไว้ดี
จ้า
เขาสิทำตามข้อตกลงของเจ้าก็ได้
จ้า
จำไม่ดีเด้อนั่งหนามาเอ้ย
จ้าพระองค์
วันที่สามสิบกุมภา
สามสิบกุมภา นี่แหละ
สามสิบกุมภา
สามสิบกุมภานี่
ให้ทายอยู่นี่ละเดี๋ยวเขาใส่เสนามาเนี่ยกับเวียงกับว่างเอาขบวนขันหมากมารับเจ้าตกลงตามนี้บ่
มาจ้าไม่จ้าแกจะได้บัวแล้วเด้ พ่อ
มั่นใจ
แม่ เป็นพยานให้แก้วเด้อ โอเค อามา
เออ
ได้ยินบ่แล้วแม่นบ่
อย่างนี้แล้ว
สามสิบกุมภามาเด้อ
มาต้องห่วง
บ่มาหาเด้อนั่งหัวเพียงหัวมักแท้มกรากุมภามีนาเมษา
เออ
มกรากุมภามีนาเมษา
เอาแล้ว ความเนี่ย
เอาละ เอาเอาขึ้นมามาสิขาดก่อนมา
เออหอมแก้มแก้มจะบาดดูบ้างหนึ่ง
เอา หอมรสโคตรเอา
โอ้ย
เฮ็ดทา
ใจหอมอยู่บ่ครับ
หอมบ่แม่หอมบ่บ่หอมบ่หายได้เนาะ
ไปเนาะ อีแก้ว
จ้า
หอมแล้วต้องให้ความขึ้นเด้อ
เออหายขึ้นอยู่
สาธุเด้ออย่ากูบาปเด้อเนาะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ก็เป็นบ่อเด้อ โอ้ย เอามาเถอะ
ยังไง ยังไงบ้างโดนฟันไหมโดนฟันไหม
หอมบ่พระองค์หอมบ่
หอมหอม
หอมแบบไหน
หอมคือขี่นี่ละ ตัวคนลูกหอมเคี้ย
โต๊ะหมา
กระสม
ละซ้ำตัวคนน่ะมา สิอยากหาน้ำมันยาง มันผสมเวียงวางจังคือนอพี่บา ให้เบิ่งดินกับฟ้าหงกับกาดอกคนเผา ฝันเอาเด้อ ละฝันเอาเด้อหมู่เจ้าเพียงคำเบา บ่ใส่ใจโอ้ยนอคนโอ้ย โอ้ย ละนะ หนีเนี่ย โอ้ย หาอยู่เนี่ยสามสิบกว่าสิมาเอา
จ้า
แก้วหน้ามาปังเงี้ยวแห่งเสน่หาบุพเอ๋ยปรารถนาพระโอรสพระปิ่นทองมาเคียงสอน อ่อนซ้อนเดมาดูลางสังขันโตแปลกประหลาดโตเป็นคนหัวเป็นมาสังหารกาเอื้อมไฟดาว
ละยิงโอ้ย เป็นยังอีกวะเนี่ย
กิน
โอ้ยหลอกยิง
เอ้า ไม่มาแก้กินนะ
โอ้ยหลอก ละยิงไปมาดุมยินเพลง เซ็งตัวเองเป็นตาหน้า ปากก็เบื่อเขาหลายบ่อยากเห็นบ่อยากพอ แต่ใจ นอห่วงบ่หาย แผนการเขาโหดร้าย ว่าเขาหลอกว่าเขาลวง แท้ใจห่วงแหนเขา คิดบ่เศร้า ได้นอน ลง อ้าว ผู้ใดบ่ฟ้อนผู้นั้นเป็นหนอนเด้อ ดวงใจเอ๋ยจะไม่เท่าไรคิดถึงเขาจังเมื่อวันก็วันเห็นเขานั่งคุยชายอื่นนั้นมาเป็นนานบอกว่าไม่ลืมมัน ไม่นานก็พันลืมแขนเส้นรา ตั้งใจดีดีต้องลืมเขาจริงเรื่องผู้หญิงไม่มีแต่เขาหรอกนะสักวันลืมเขา เด้อเข้าตาเธอก็อายตาคิดไปได้หน่อยเดียวมาละมา พี่น้ำเดียวหัวใจก็พ้นหักแต่สุขลงลงขึ้นมากิ่งคงเป็นอาหารปากปากปากประหยัดโลมากันห้วยประมาณเก็บจะเข้ากับกามาส่งมาสนใจข้าอย่างไรถ้ามีคุณหักลืมอย่ามาลืมมาได้ที่มาก็อยากกอดกอดให้แฟนเมตตา เธอจะรักมากพี่จึงถึงห่วงห่วงเธอทุกวันฉันจำสวงไม่มาทวงแต่มาขอคืนดี ยิ้มหน่อยนะเธอจะยิ้มหน่อยนะ ยิ้มหน่อยนะหน้ามายิ้มหน่อยนะ อย่ารีบตัดตัดอะไรไม่ตรี เจ้าคือแก้วที่ประดับชีวิตถ้าเธอหนีมันรักไม่มีชีวา น้ำมามาลอยมาอ่อนมาวันก่อนตั้งใจไม่มากกว่าแต่ใจคิดถึงแต่เจ้าแห่งเบามีผสมย้ำฝ่าบนอัตเม็ดแดงๆยิ้มหน่อยแห้งละพวกคุณพวกพี่ยิ้มพอแห้งละพวกคุณพวกพี่พวกพี่พวกคุณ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 พวกพี่ พวกเจลี ฝากว่ามีแต่คนเจ้าให้ได้ แต่ทางหัวใจ คิดถึงน้องเอ๋ยขอบคุณรางวัลน้ำใจครับขอบคุณแม่ฮักน้องลูกไส้น้ำกันแล้วกันเด้อ